ต้น แต่ใช้เวลาแล้วก็ศึกษาอย่างจริงจัง
ครับ
มีศัพท์เทคนิคมากมายที่หมายถึงว่าหลาย ๆ คนบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจในความหมายแต่พี่ก๊อตสามารถอธิบายได้อย่างลึกซึ้งและเข้าใจแบบง่าย
ใช่ครับ ลึกซึ้งเออ
ๆ เลยอยากทราบว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นในการที่เราสนใจศึกษาในเรื่องของธรรมะคะพี่ก๊อต
ทุกข์ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าการที่จะพ้นทุกข์ได้ต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับ แล้วก็พบว่าผมเป็นนักศึกษา แล้วเราก็อ่านหนังสือเยอะมากของทั้งศาสนาของทั้งหลาย ๆ ที่ ปรากฏว่ามันไม่ practical จนทำตามได้ 1 2 3 4 มันเป็นการคาดหวังผลในอนาคต
ค่ะ
แต่พอเราปฏิบัติตาม process ของพุทธศาสตร์ เราใช้คำนี้ ศาสตร์แปลว่าวิชา พุทธะแปลว่าตื่น ตื่นรู้ เพราะฉะนั้นนี่คือวิชาของการตื่น นั้นถ้าเราตามโครงสร้างของวิชา วิชาจะไม่บอกแค่ภาพรวม แต่จะบอกว่าทำหนึ่งรู้หนึ่งทำสองรู้สอง แล้วทำหนึ่งกับสองก็เอาหนึ่งกับสองนั้นมาพิจารณาอีกขั้นหนึ่ง มันก็เลยรู้ไปตามลำดับครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
ทุกข์คือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นนะครับ
แล้วมาในการศึกษาหาความรู้
ครับ
ครับ
อย่างจริงจัง
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ก๊อต
ขอบคุณครับโอ้พี่กรณ์นะครับ
อืม
ไปที่คำถามที่สองกันเลยครับที่ตรงกลางเชิญเลยครับ
น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ คือช่วงที่
แนะนำตัวด้วยครับแนะนำตัวรุ่นด้วยครับผมจะรู้จักกันครับ
ฮานะมัตสึโอกะค่ะ รุ่น10 003